สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวรอบรั้วภูธร ข่าวภูมิภาคทางสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบสาม สยามไทย โดยทีมงานผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดต่างๆทั่วทุกภาคของประเทศ เราทำหน้าที่นำเรื่องราวสาระต่างๆสู่สังคมเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง แต่ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมข่าวสารต่างๆของแต่ละศูนย์ข่าวนั้น วันนี้ทางรายการรอบรั้วภูธรมีรายงานพิเศษเกี่ยวกับพิธีกรรมแบบโบราณในการเสริมดวงตักกรรมของทางวัดลำบัวลอยมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมครับ รายงานพิเศษวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปสัมผัสกับพิธีกรรมเสริมดวงชะตาแบบโบราณของคนสมัยก่อนที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันที่วัดลำบัวลอยอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกโดยพระปลัดประดิษฐ์อนุตโรรองเจ้าอาวาสผู้สืบทอดพิธีกรรมนี้มาจากหลวงพ่อสนิทหรือพระครูวรเวชนิวิทย์อดีตเจ้าอาวาสที่พุทธศาสนิกชนรวมถึงผู้ที่นิยมชมชอบเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังต่างรู้จักท่านดีในเรื่องของตำนานจระเข้โทนนางพญาพระสมเด็จสาลิกาและอีกมากมายที่ท่านได้มอบให้กับเหล่าศิษยานุศิษย์ ภายหลังท่านมรณภาพผู้ที่สืบทอดพิธีกรรมและเครื่องรางต่างๆของหลวงพ่อสนิทก็คือพระปลัดประดิษฐ์อนุตโรหลานชายแท้ๆของท่านทีมงานข่าวรอบรั้วภูธรจึงได้กราบนมัสการให้ท่านได้ประกอบพิธีนี้และขออนุญาตในการบันทึกภาพเพื่อเป็นการเผยแพร่พิธีกรรมแบบโบราณให้ท่านผู้ชมได้ทราบถึงขั้นตอนต่างๆและถวายเครื่องบูชาเป็นผลไม้มงคลเก้าอย่าง จากนั้นเมื่อจะเริ่มพิธี ทางพระผู้ใหญ่ ก็จะได้ทำการยกสะพานขึ้นเพื่อไม่ให้บุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้องข้ามสะพานเข้ามาในบริเวณศาลากลางน้ำในขณะประกอบพิธีกรรมได้ ท่านผู้ชมครับการประกอบพิธีกรรมเสริมดวงที่วัดลำบัวลอยอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนั้น จะทำที่บริเวณศาลากลางน้ำภายในวัด ซึ่งมีสะพานข้ามไปได้ แต่ต้องนุ่งขาวห่มขาวขณะที่ประกอบพิธีกรรมลำดับแรกผู้ที่เข้าประกอบพิธีกรรมจะนั่งล้อมบริเวณอ่างน้ำกลางศาลาครอบสายสิญจน์บริเวณศีรษะของแต่ละคนพระสงฆ์เก้ารูปจึงเริ่มทำการประกอบพิธีอ่านบทนำแก่ผู้เข้าร่วมประกอบพิธีโดยพระปลัดประดิษฐ์เป็นผู้กล่าวนำ
พระกฐินยมขันธ์ ทั้งผีหลวงเหลาเหล็ก ทะเลไทย ต้องพระเคราะห์
ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท ตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสถี ภาวันตุเต
ภายหลังได้กล่าวบทนำแล้ว พระสงฆ์ทั้งเก้ารูปจึงได้สวดบทสวดต่างๆนานร่วมชั่วโมง ลำดับต่อมาจากนั้นพระประดิษฐ์จึงได้เดินมาบริเวณอ่างน้ำ ที่ผู้ร่วมประกอบพิธีนั่งล้อมวงอยู่ และได้ทำการดับเทียน ที่ยังไม่ดับทั้งหมดตั้งจิตอธิษฐาน จากนั้นท่านก็ได้นำน้ำในอ่างนั้นราดไปยังผู้ร่วมประกอบพิธีตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าพร้อมเสียงบทสวดจากพระสงฆ์ดังลั่นทั้งศาลาความรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์และความศรัทธาจึงบังเกิดขึ้นกับผู้เข้าร่วมประกอบพิธี และลำดับสุดท้ายพระประหลัดก็จะได้ให้คติธรรมและให้ผู้ประกอบพิธีกรรมทำการกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรเป็นอันเสร็จพิธีกรรม ทีมข่าวเฉพาะกิจรอบรั้วภูธร รายงาน
นายวีรวัฒน์วงศ์ว่องไวรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยนางสาวเพ็ญศรีเจริญสุทธิพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนำหน่วยงานนำถุงยางชีพแจกจ่ายช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรเนื่องจากเกิดพายุโซนร้อนตาลัดและพายุโซนร้อนเซินกาทำให้เกิดพื้นที่ประสบภัยน้ำเอ่อท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนราษฎรพื้นที่ประสบภัยจำนวนแปดอำเภอสี่สิบสองตำบลสองร้อยแปดสิบเอ็ดหมู่บ้าน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือนคือตำบลป่าติ้วอำเภอคำเขื่อนแก้วอำเภอเลิงนกทาอำเภอไทยเจริญอำเภอกุดชุมอำเภอเมืองยโสธรอำเภอไซมูลและอำเภอค้อวังและมีบ้านเรือนราษฎรได้รับผลกระทบจำนวนเก้าสิบสามหลังส่วนพื้นที่การเกษตรแปดอำเภอแยกเป็นนาข้าว หกหมื่นห้าพันสิบเอ็ด ไร่พื้นที่ไร่ ห้าพันหกสิบสอง ไร่และประมงสิบสองแห่งด้านการให้การช่วยเหลือจังหวัดยโสธรได้ตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินถล่มจังหวัดยโสธรปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีสนับสนุนเรือท้องแบนพร้อมอุปกรณ์และเรือไฟเบอร์กลาสพร้อมกำลังทหารมูลนิธิอาสาสมัครในพื้นที่อปพลอำเภอท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือและที่ผ่านมาสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธรร่วมกับอำเภอป่าติ้วองค์การบริหารส่วนตำบลศรีฐานพร้อมกับราษฎรตำบลศรีฐานช่วยกันเปิดทางน้ำบริเวณฝายลำโพงบ้านกุดสำโรงตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้วทำให้น้ำไหลสะดวกขึ้น สำหรับแนวโน้มสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดยโสธรอยู่ในระดับที่ไม่ค่อยจะรุนแรง ส่วนใหญ่น้ำจะเอ่อล้นท่วมพื้นที่การเกษตร นาข้าว พืชไร่ มันสำปะหลัง บางส่วนบ้านเรือนราษฎรได้รับผลกระทบไม่มาก ด้านนายบุญธรรม และสุขีเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้มีข้อสั่งการให้จัดทำห้องสุขากลาง เพื่อให้ประชาชนที่ถูกน้ำท่วมได้มาใช้ร่วมกัน วีรพล มุนเดช รายงาน ชาวนาบ้านดอนสนวน ตำบลหลุบ ในเขตอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เฝ้าติดตามปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น จากผลกระทบจากการระบายน้ำของเขื่อนลำปาว ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ เขื่อนลำปาวได้ทำการระบายน้ำวันละ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร เพียงข้ามคืนปริมาณน้ำดังกล่าว ก็ได้เริ่มเอ่อล้นไหลเข้าท่วมพื้นที่นาข้าวเป็นบริเวณกว้าง และมวลน้ำก็เริ่มไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ซึ่งอาศัยอยู่ริมตลิ่งในลำน้ำปาว และมีรายงานว่าในเขตอำเภอเมืองกาฬสินธุ์มีนาข้าวถูกน้ำท่วมแล้วกว่า สามหมื่น ไร่ ขณะที่นายฤาชัยจำปานิน ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าสาเหตุที่ต้องระบายน้ำออกจากตัวเขื่อนเนื่องจากมีมวลน้ำจากด้านทิศเหนือจากจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดสกลนครไหลเข้ามาปริมาณมาก ซึ่งเมื่อคืนยังมีมวลน้ำไหลเข้าเขื่อนลำปาวมากถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ทำให้ขณะนี้เขื่อนลำปาวมีปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร ร้อยละ แปดสิบ ของความจุอ่างเต็มพิกัด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร แต่หากมีปริมาณน้ำเข้าเขื่อนลดน้อยลง เขื่อนลำปาวก็อาจจะลดปริมาณการระบายน้ำลง โดยที่ผ่านมาห้วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา มีน้ำไหลหลากเข้ามายังเขื่อนมากถึง สองร้อยหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรที่หากดูจากสถิติแล้วเป็นปริมาณน้ำที่เข้ามายังเขื่อนลำปาวมากที่สุดในรอบ สิบห้า ปี ขณะที่ทางเดินของน้ำในลำปาวจะไหลผ่านเข้าอำเภอกำมะลาไสย อำเภอฆ้องชัยและอำเภอร่องคำ ด้านนายอำเภอผู้รับผิดชอบได้รายงานว่ามวลน้ำได้เอ่อล้นเข้าท่วมนาของเกษตรกรเพิ่มขึ้นอีก สองหมื่น ไร่ ซึ่งขณะนี้ความเสียหายจากอุทกภัยจังหวัดกาฬสินธุ์มีพื้นที่นาข้าวพืชไร่พืชสวน บ่อปลาถูกน้ำท่วมกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ไร่ ใน สิบห้า อำเภอ แปดสิบสี่ ตำบล เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเกือบ สองหมื่น ครัวเรือน ซึ่งจังหวัดได้ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติน้ำท่วมแล้ว สิบเอ็ด อำเภอ ในขณะนี้มีรายงานฝายกั้นน้ำลงพนังกั้นน้ำลำชีได้ยกตัวขึ้นเพื่อเปิดการระบายน้ำอย่างเต็มที่ เพื่อลดความเสียหายจากปัญหาน้ำท่วม แต่จำนวนมวลน้ำเหล่านี้ก็จะไหลผ่านลงไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดยโสธร ซึ่งประชาชนที่อาศัยอยู่ในลุ่มน้ำบริเวณนี้ ก็จะต้องเตรียมตัวรับมือกับปัญหาน้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้น ณัฐพงษ์ประชากูล รายงาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาพังเหยลงเขื่อนลำคันฉูแล้วทะลักเข้าลำห้วยลำคันฉูเข้าท่วมอำเภอบำเหน็จจรงค์พร้อมกันนี้มวลน้ำกำลังทะลักเข้าสู่อำเภอจตุรัสล่าสุดกระแสน้ำป่าปริมาณน้ำฝนที่ตกหนักได้ไหลเอ่อล้นเขื่อนลำคันฉูทะลักเข้าพื้นที่บ้านเรือนประชาชนในตำบลหัวทะเลตำบลบ้านชวนตำบลบ้านขามและตำบลบ้านตาลปริมาณน้ำจำนวนมากยังทะลักท่วมวัดโรงเรียนบ้านเรือนประชาชนและสวนไร่นาเสียหายกว่า หกหมื่นห้าพัน ไร่ล่าสุดนายชูศักดิ์ ตรีสารผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้ลงพื้นที่พร้อมด้วยนายวิทยามากปานรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินายไพฑูรย์มหาชื่นใจนายอำเภอบำเหน็จจรงค์พร้อมเจ้าหน้าที่ได้ลงตรวจสถานการณ์น้ำในพื้นที่ตำบลบ้านตาลและตำบลหัวทะเลได้นำรถแบ็คโฮเข้าตักเศษวัชพืชและผักตบชวาที่ปิดกั้นทางน้ำบริเวณสะพานข้ามลำห้วยคลองไผ่งามซึ่งทำให้น้ำไหลหลากเข้าท่วมในชุมชนท่าศาลาตำบลหัวทะเลเป็นการด่วนพร้อมกับนำถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นการเร่งด่วนเบื้องต้นพบว่ามีบ้านเรือนราษฎรใน สิบสาม หมู่บ้านถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายและบ้านเรือนของประชาชนถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายโดยสิ้นเชิงจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า ครอบครัวโรงเรียนได้รับความเสียหาย ห้า แห่ง วัด เจ็ด แห่ง พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า หกหมื่นห้าพัน ไร่ จากการเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำในเขตอำเภอบำเหน็จจรงค์ขณะนี้ฝนยังคงตกในบางพื้นที่แต่ระดับน้ำเริ่มลดลงบ้างแล้วคาดว่าใน สองถึงสาม วันนี้หากไม่มีฝนตกลงมาหรือปริมาณน้ำจากที่อื่นไม่ไหลเข้ามาสมทบคาดว่าจะเข้าสู่สภาวะปกติแต่อย่างไรก็ตามมวลน้ำได้ไหลลงไปตามลำคลองผ่านไปยังพื้นที่ของอำเภอจตุรัสที่อยู่ด้านใต้ของอำเภอบำเหน็จจรงค์อาจทำให้บ้านเรือนของประชาชนในเขตอำเภอดังกล่าวได้รับความเดือดร้อนจากมวลน้ำทางจังหวัดชัยภูมิจึงได้แจ้งให้ประชาชนรับทราบข้อมูลพร้อมสั่งการและขอความร่วมมือทุกภาคส่วนให้ความช่วยเหลือประชาชนและป้องกันอย่างเร่งด่วนต่อไปทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดชัยภูมิรายงาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศูนย์เรียนรู้และฟาร์มชุมชนหมู่ที่สอง ตำบลนครสวรรค์ตก อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ นายธนาคม จงจีระ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล มีเกษตรกรเข้าร่วมงานราว หนึ่งพัน คน เพื่อให้บริการความรู้ด้านการเกษตรแบบครบวงจร อันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตรได้อย่างถูกต้องรวดเร็วและยั่งยืนโดยบูรณาการความร่วมมือในสังกัดกระทรวงเกษตรเพื่อให้เกษตรกรสามารถพัฒนาอาชีพด้านการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพกิจกรรมประกอบด้วยคลินิกสายใยรักคลินิกพืชคลินิกดินคลินิกสัตว์คลินิกประมงคลินิกบัญชีคลินิกชลประทานคลินิกสหกรณ์คลินิกสปก.
คลินิกเมล็ดพันธุ์ข้าว คลินิกธกส และภาคเอกชน ร่วมจัดงานเพื่อให้บริการพี่น้องเกษตรกรฟรี โดยมีนายบรรลือสง่าจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นายณัฐกิจของทิพย์ เกษตรจังหวัดนครสวรรค์ นายชเวงศักดิ์พลเยี่ยม นายอำเภอเมืองนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการ ทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมให้การต้อนรับนายธนาคมจงจีระ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ทางนี้นางปนัดดาชื่นอยู่ กำนันตำบลนครสวรรค์ตก อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เป็นผู้ผลักดันให้เกิดศูนย์เรียนรู้มาตั้งแต่ปีที่ผ่านมา และมีการพัฒนาต่อยอด เพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชนอย่างแท้จริง อำพลจับสอนทิพย์ รายงาน นายประคองสายจันทร์ผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยศรีสัชนาลัย กำแพงเพชร หรืออปทซี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมอาสาสมัครผู้สื่อข่าว ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ซึ่งมีนางสาวทัศนาบัวคำ ประธานชมรมนักข่าวจังหวัดสุโขทัย กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ และนายวีระพุ่มไม้ ผู้อำนวยการโรงเรียนลิไทยพิทยาคมกล่าวต้อนรับ และได้ร่วมกันสนับสนุนอาคารสถานที่ห้องประชุม และนักเรียนเข้าร่วมอบรมจำนวน เจ็ดสิบ คน ซึ่งในการจัดโครงการอบรมอาสาสมัครผู้สื่อข่าวตำบลเมืองเก่าในครั้งนี้ เพื่อจะได้ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลต่างๆ และสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสุโขทัยที่ขึ้นชื่อเป็นเมืองมรดกโลก ได้ขยายข่าวสารครอบคลุมไปทั่ว เพื่อประชาสัมพันธ์พื้นที่เมืองสุโขทัยและเป็นผลดีกับเรื่องเศรษฐกิจในชุมชนและตำบล ทัศนาบัวคำ รายงาน นายเทพพงศ์กลีเนตร ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สาม พร้อมด้วยนายวิราชวสุนทราภรณ์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดนครสวรรค์ นายปัญญาการประสุข ผู้อำนวยการโครงการชลประทานท่าบัว นายธินกรรัตนพัวพันธ์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดพิจิตร ร่วมกันลงพื้นที่เพื่อหาแนวทางในการผันน้ำจากท้องทุ่งนาที่กำลังท่วมนาข้าวของเกษตรกรในขณะนี้ โดยได้ลงพื้นที่สำรวจบริเวณประตูระบายน้ำ ดี อาร์ เจ็ด หมู่ที่หก ตำบลหอไกล อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นประตูน้ำที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำน่าน ซึ่งพบว่าในขณะนี้ในแม่น้ำกับน้ำในลำคลอง ดี อาร์ เจ็ด ที่รับน้ำจากตำบลดงกลาง ตำบลปากคำ อำเภอเมือง ตำบลวังว้า ตำบลทับหมัน ตำบลสำโครง ตำบลคลองคูน อำเภอตะพานหิน ตำบลวัดขวาง ตำบลทุ่งน้อย ตำบลท่าบัว อำเภอโพทะเล ตำบลบางไผ่ ตำบลหอไกล อำเภอบางมูลนาก ในท้องนามีปริมาณน้ำมากเกินความต้องการ และเข้าท่วมนาข้าวได้รับความเสียหายแล้ว เป็นจำนวนนับหมื่นไร่ ดังนั้นกรมชลประทานจึงได้เร่งนำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่อีกสี่เครื่อง มาช่วยสูบน้ำลงสู่แม่น้ำน่าน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกข้าวนอกจากนี้นายณรงค์ชัยบุตรวงศ์ ปลัดอำเภอเมืองพิจิตร นายวิรุธสายรัตน์ ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง พันโทคมจักรชัยชนะ สัสดีอำเภอเมืองพิจิตร พร้อมด้วยนายกิติศักดิ์แป้นสะอาด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสายคำโฮ นายสมควรท้าววรบุตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านบุงและชาวบ้านเกือบ ยี่สิบ คนได้ร่วมกันออกพื้นที่ ซึ่งพบว่าเกิดน้ำท่วมในเขตตำบลสายคำโฮอำเภอเมืองพิจิตรแล้วนับพันไร่ ส่วนสาเหตุเกิดจากน้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์และเทือกเขาวังทองจังหวัดพิษณุโลกไหลบ่าเข้าที่อำเภอสากเหล็กและไหลต่อเนื่องมาทำให้เกิดน้ำท่วม อีกสาเหตุหนึ่งเกิดจากทางเดินของน้ำมีสิ่งกีดขวางอาทิทางเชื่อมท่อลอดข้ามถนนที่มีขนาดเล็กทำให้น้ำจากตำบลสายคำโฮไม่สามารถที่จะไหลมายังตำบลบ้านบุงเพื่อจะไหลต่อไปยังประตูน้ำตำบลหัวดงเพื่อระบายน้ำลงสู่แม่น้ำน่านผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าสถานการณ์น้ำของจังหวัดพิจิตรไล่เลียงข้อมูลจากทางด้านทิศตะวันออกคือด้านอำเภอสากเหล็กอำเภอวังทรายพูนอำเภอทับคล้ออำเภอดงเจริญขณะนี้ที่ลุ่มเริ่มถูกน้ำท่วมแล้ว และน้ำซึ่งถูกถนนทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดขวางกั้นน้ำก็เริ่มไหลข้ามฟากของถนนเข้ามายังเขตอำเภอเมืองจึงส่งผลให้นาข้าวถูกน้ำท่วมเป็นจำนวนมากในส่วนของแม่น้ำยมน้ำเหนือจากจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกก็ไหลบ่าเข้าสู่แม่น้ำยมของจังหวัดพิจิตรเริ่มต้นจากอำเภอสามงามอำเภอโพประทับช้างอำเภอโพทะเลขณะนี้แม่น้ำยมมีระดับน้ำสูงล้นตลิ่งแล้วในเขตตำบลไผ่ท่าโพอำเภอโพประทับช้างและในอีกหลายจุดรวมถึงน้ำป่าจากเขตจังหวัดกำแพงเพชรก็ไหลเข้ามาสมทบด้วยทำให้จังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นที่ลุ่มในขณะนี้กลายเป็นทุ่งรับน้ำจึงทำให้เกิดน้ำท่วมนาข้าวแผ่กระจายเป็นวงกว้างสิทธิพจน์เกบุยรายงาน นาวาอากาศเอกขจรฤทธิ์แก้วอำไพผู้บังคับการกองบิน สี่สิบหก ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบิน สี่สิบหก สั่งการให้นายทหารกิจการพลเรือนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และกำลังพลจำนวน สามสิบห้า นายออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยณบ้านท่าแหหมู่ที่สิบ ตำบลเนินกลุ่มอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกสถานการณ์น้ำในพื้นที่ตำบลเนินกลุ่มวัดตายมขณะนี้ระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นและเอ่อล้นคันคลองเกือบตลอดสายไหลเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรและพื้นที่การเกษตรเป็นบริเวณกว้างในเขตพื้นที่ตำบลวัดตายมและเนินกลุ่มขณะนี้อำเภอบางกระทุ่มร่วมกับเทศบาลตำบลเนินกลุ่มและกำลังพลทหารจากกองบิน สี่สิบหก พร้อมกับราษฎรได้ช่วยกันกั้นทำนบในบางจุดเพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมเขตชุมชนปรีชานุชรัตน์รายงาน นายพิชัยเลี่ยมสุวรรณผู้บริหารบริษัทไทยคากลาสจำกัดกล่าวเปิดงานพร้อมแจ้งวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม วันใสฟ้าสวยกับไทยคากลาสโดยมีนางปนัดดากอบพิมายผู้อำนวยการโรงเรียนวัดธรรมสถิตกล่าวต้อนรับและกล่าวถึงบริบทเบื้องต้นของโรงเรียนชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลามีครูแปดคนนักเรียนหนึ่งร้อยสามสิบสามคนต่อจากนั้นเด็กหญิงนันทวันทองพันช่างกล่าวถึงความรู้สึกที่มีต่อห้องเรียนใหม่ที่มีสีสันสะอาดสวยงามพร้อมร่วมขับร้องเพลงหมู่พอเพียงเยี่ยงพ่ออันเป็นการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านายพิชัยผู้บริหารบริษัทไทยคากลาสจำกัดพนักงาน สิบเอ็ด สาขาทั่วทั้งภาคตะวันออกที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนส่งมอบโต๊ะนักเรียนจำนวน ห้าสิบ ชุดให้กับโรงเรียนธรรมสถิตผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมสถิตมอบอนุโมทนาบัตรให้แก่บริษัทไทยคากลาสจำกัดและนำเยี่ยมชมห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและปีที่หกที่ได้รับการปรับปรุงทำฝ้าและทาสีบรรยากาศใหม่ๆในห้องเรียนทำให้เด็กนักเรียนอยากมาโรงเรียนทุกวันบริษัทไทยคากลาสจำกัดได้จัดกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องมาตลอดสร้างจิตสำนึกให้พนักงานทุกคนมีความสามัคคีมีความรักและรับผิดชอบต่อสังคมธีรวัฒน์ อินทิพันธ์รายงาน
นายทรงพล สวัสดิ์ธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ลงพื้นที่ตำบลปานังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ติดตามการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านชายควร ที่มุ่งเน้นพัฒนาโดยผ่านกระบวนการการเรียนรู้ การพัฒนาทั้งด้านองค์ความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตนคติที่ดีให้กับเด็กและเยาวชน การน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาส่งเสริมการพัฒนาหมู่บ้าน ชุมชนที่อยู่รอบๆ หลังจากมีการติดตามโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงขยายผล จากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตามแนวพระราชดำริ จากโรงเรียนสู่ชุมชน ภายใต้โครงการที่มีการทำอาหารไก่ลดพันต้นทุน สูตรฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ การทำน้ำหมักชีวภาพและปุ๋ยหมักการแปรรูปผลิตผลการทางการเกษตร กลุ่มแม่บ้าน ผู้ปกครองและประชาชนที่สนใจ โดยทางจังหวัดสงขลาสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชและปัจจัยการผลิตเน้นการมีส่วนร่วมของครูนักเรียนผู้ปกครอง ที่นำเอาหลักคิดจากแปลงสาธิตเศรษฐกิจพอเพียงขยายสู่ผลสู่ชุมชน ในหมู่บ้านที่ตั้งของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านชายควนใต้ดำเนินการนำร่อง ยี่สิบ ครัวเรือน และมีการขยายผลออกไปยังทั่วหมู่บ้าน โดยใช้หลักการพัฒนาชุมชน ที่ทำให้ประชาชนในชุมชนมีส่วนร่วมในการคิด การตัดสินใจ ปฏิบัติและติดตามผลการพัฒนาร่วมกัน อยู่บนฐานความพอประมาณ ใช้ความรู้ในการพิจารณาตัดสินด้วยเหตุผลและคุณธรรม เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชุมชน ไม่ให้รับผลกระทบจากสภาวะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เป็นชุมชนที่สร้างความเข้มแข็ง มีระบบเศรษฐกิจชุมชนที่เหมาะสม การจัดชุมชนที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง เป็นเรื่องที่จำเป็นต่อการได้รับการพัฒนาควบคู่กันไป ปรีชาสถิตเรืองศักดิ์รายงาน นายประสิทธิ์แสงภักดีผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินกระบี่เปิดเผยว่าได้นำข้าราชการพนักงานลูกจ้างภายในสำนักงานทำการหว่านเมล็ดพืชปอเทืองขึ้นที่บริเวณแปลงปลูกที่จัดเตรียมไว้บริเวณด้านหลังสำนักงานติดถนนสายกระบี่น้อยเขาพนมบนเนื้อที่ประมาณสองไร่เศษเพื่อใช้ประดับสถานที่ราชการในช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นายประสิทธิ์กล่าวว่าสำหรับปอเทืองเป็นพืชในตระกูลถั่วที่นิยมปลูกมากปัจจุบันปลูกเพื่อความสวยงามโดยหลักการการปลูกประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ วันปอเทืองที่หว่านได้ดังกล่าวจะออกดอกสีเหลืองและบานสะพรั่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไปซึ่งนอกจากนี้จะเป็นการทำเกษตรแนวทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริยังเป็นการทำการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมนำลึกพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ มโนธรรมใจหาญรายงาน ที่สวนมะม่วงดอกไม้คุณเฉลิมชัยชวลิตหมู่ที่หกตำบลวัดจันทร์อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาซึ่งปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ในพื้นที่สิบเอ็ดไร่โดยปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองสิบไร่สามร้อยสามสิบต้นและปลูกมะม่วงดอกไม้เบอร์สี่อีกหนึ่งไร่ห้าสิบต้นโดยปลูกมาแล้วแปดปีในช่วงนี้มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองจะทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตและตัดขายส่งให้กับลูกค้าไปหมดแล้วเนื่องจากสวนมะม่วงน้ำดอกไม้คุณเฉลิมชัยเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้คุณภาพเกรด เอ ที่ตลาดมีความต้องการสูงโดยทางจังหวัดสงขลาจะมีการขยายผลสวนมะม่วงน้ำดอกไม้ของคุณเฉลิมชัยเป็นสวนต้นแบบให้กับเกษตรกรที่สนใจจะปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้มาเรียนรู้กับทาบกิ่งตอนที่ผ่านมามีเกษตรกรสนใจที่จะปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเป็นจำนวนมากได้สั่งกิ่งพันธุ์มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเข้ามาประมาณแปดร้อยกิ่งพันธุ์อีกทั้งในช่วงของมิถุนายนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาต่อปาขาดตลาดเนื่องจากผลิตไม่ทันและทางคุณเฉลิมชัยเจ้าของมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองยังสั่งตอปาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพิ่งได้รับของวันนี้จึงได้มีการทาบกิ่งโดยทันทีหนึ่งวันจะทาบกิ่งได้ประมาณห้าสิบต้นและจะมีบุตรชายเข้ามาช่วยทาบกิ่งอีกแรงหนึ่งด้วยแล้วก็จะได้ประมาณวันละหนึ่งร้อยกิ่งในสวนจะได้ใช้เวลากิ่งหนึ่งเดือนและตัดมาลงในชามถุงอีกหนึ่งเดือนหลังจากนั้นก็มีการแปลงปลูกได้เลยสำหรับราคากิ่งพันธุ์ต้นละหนึ่งร้อยบาทนับเป็นการเพิ่มรายได้การขยายกิ่งพันธุ์อีกทางหนึ่งด้วยในขณะเดียวกันในสวนน้ำดอกไม้ คุณเฉลิมชัยได้มีการทดสอบปลูกฝรั่งกิมจูบริเวณริมรั้วประมาณ เจ็ดสิบ ต้น ขณะนี้ได้อายุ เจ็ด เดือนสามารถผลิตผลเก็บขายได้แล้วเป็นการสร้างรายได้งดงามอีกทางหนึ่งด้วย หลังจากพักฟื้นต้นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง สาม เดือน อีกทั้งยังได้ขยายพื้นที่ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองออกไปอีก สี่ ไร่จำนวน สองร้อย ต้น ขณะนี้ได้มีการเตรียมพื้นที่ขุดสระกักเก็บน้ำไว้ข้างปลูกและปลูกหญ้าแฝกรอบสระน้ำไว้เพื่อให้ยึดดินไว้ไม่ให้พังทลายในสระน้ำตามแนวทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปรีชาสถิตเรืองศักดิ์รายงาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพันเอกวรเดชเดชรักษาผู้บัญชาการชกรห้าพันเอกชนาทิพย์ทองเชี่ยวผู้บัญชาการร้อยห้าพันสองได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีการขนพืชใบกระท่อมบริเวณหมู่หนึ่งตำบลต้นยางโปอำเภอเมืองจังหวัดสตูลจึงสั่งการให้ร้อยตรีประยูรเพชรหินผู้บัญชาการผบมวผบที่สามร้อยลห้าศูนย์สองหนึ่งและเทพสตรีไปยังจุดเกิดเหตุพิกัด พี เอส ศูนย์สี่ห้าสองเก้าหก จึงได้รายงานผู้บัญชาการและประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกับตำรวจทางน้ำพบเรือหางยาวตรงกับได้แจ้งกับสายข่าวจึงทำการเรียกเพื่อตรวจเรือลำดังกล่าวเมื่อพบเห็นเจ้าหน้าที่ทหารได้ทำการขับเรือหลบหนีเจ้าหน้าที่ทหารได้ไล่ติดตามจนเรือดังกล่าวเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำพบนายสิทธิพงษ์กาแก้วไม่มีบัตรประชาชนอายุ ยี่สิบสอง ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หมู่ แปด ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูลและนายปรีชาเสมูดไม่มีบัตรประชาชนอายุ สิบสอง ปีอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่ สิบสอง ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล พร้อมของกลางสิ่งผิดกฎหมายมียาเสพติดให้โทษประเภทที่ ห้า ใบกระท่อมสด หก กระสอบ น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม เรือหางยาว หนึ่ง ลำ เครื่องท้ายจมน้ำ สูญหาย เจ้าหน้าที่ชุดจับกุม จึงได้นำผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสืบสวน สถานีตำรวจภูธรเมือง เพื่อดำเนินตามกฎหมายต่อไป นิตยาสายมณีรายงาน
วัดลำบัวลอย อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก แจ้งประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชน สาธุชนทุกท่านให้ทราบว่าที่วัดมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อสนิท หรือท่านพระครูวรเวชนิวิต อดีตเจ้าอาวาสวัดลำบัวลอย มีเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก เช่น พระสมเด็จ นางพญา และจระเข้รุ่นสอง เหรียญรุ่นต่างๆ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก และ ยี่สิบสาม อีกหลายรุ่น จึงแจ้งมายังผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อให้ทราบโดยทั่วกัน โปรดติดต่อโดยตรงในการเช่าบูชากับรองเจ้าอาวาสวัดลำบัวลอย ซึ่งเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อสนิท ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สอง สี่ และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวรอบรั้วภูธรข่าวชาวบ้านของทุกท่าน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารย้อนหลังได้ ทาง YouTube Facebook และเว็บไซต์ของทางรายการ ก่อนจากกันวันนี้มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากทางวัดลำบัวลอย โดยท่านพระประหลัดประดิษฐ์อนุตตโรนะครับ ขออภัยถ้าเกิดเอ่ยนามท่านผิด ได้แจ้งมาทางรายการว่าขณะนี้นะครับมีกลุ่มบุคคลและบุคคลนะครับได้นำภาพของท่านรวมถึงวัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อสนิทนะครับไปเผยแพร่ในหนังสือพิมพ์รายวันฉบับหนึ่งและแอบอ้างว่าทางวัดมีส่วนรับรู้ด้วยทางวัดจึงแจ้งมายังพี่น้องประชาชนว่าทางวัดนะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆในการนำภาพและวัตถุมงคลนั้นไปเผยแพร่ในหนังสือพิมพ์รายวันฉบับนั้นนะครับส่วนท่านที่สนใจที่จะเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อสนิทสามารถที่จะไปติดต่อที่วัดลำบัวลอยได้โดยตรงนะครับขอบพระคุณในการรับชมอีกครั้งวันนี้กับผมอภิรักษ์กุลกันชัยและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ